10 ขั้นตอนในการรับบริการบริจาคโลหิต กับหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่โรงพยาบาลสุรินทร์ ขั้นตอนที่ 1 การลงทะเบียนบริจาคโลหิตและตอบแบบสอบถามสุขภาพออนไลน์ เมื่อท่านได้รับ QR Code ที่ใช้ในการลงทะเบียนจากงานคลังเลือดโรงพยาบาลสุรินทร์ที่จะถูกส่งให้แก่กลุ่มเครือข่ายผู้จัดหาโลหิต ก่อนถึงกำหนดวันรับบริจาคโลหิตล่วงหน้าเป็นเวลา 14 วัน วิธีการดาวน์โหลดและสแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน LINE ขั้นตอนแรกเปิดแอปพลิเคชัน LINE จากนั้นกดเข้าสู่ห้องแชทที่มีรูปภาพ QR Code กดที่รูปภาพ QR Code แล้วกดดาวน์โหลด จากนั้นกดย้อนกลับไปสู่หน้าหลัก กดสแกน QR Code กดเลือกรูปภาพ QR Code จากนั้นกดเปิดลิงก์ ท่านจะเข้าสู่หน้าลงทะเบียนบริจาคโลหิตออนไลน์ โดยหน้าแรกจะแจ้งสถานที่และวันที่รับบริจาคโลหิต ให้กดลงทะเบียนบริจาคโลหิต เมื่อเข้าสู่หน้าที่ 2 คือข้อตกลงผู้บริจาคโลหิต เมื่อท่านอ่านเข้าใจแล้ว ให้กดยอมรับข้อตกลง จะเข้าสู่หน้าที่ 3 ให้ระบุเลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก แล้วกดตกลง เมื่อเข้าสู่หน้าที่ 4 ให้ท่านกรอกประวัติส่วนตัวและข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วกดบันทึก จะเข้าสู่หน้าที่ 5 คือการตอบแบบสอบถามสุขภาพ เมื่อตอบแบบสอบถามครบแล้ว กดส่งแบบสอบถาม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการลงทะเบียนบริจาคโลหิตออนไลน์ ประโยชน์ของการลงทะเบียนบริจาคโลหิตล่วงหน้า และตอบแบบสอบถามสุขภาพออนไลน์ 1. เพื่อให้ผู้บริจาคโลหิตได้ทบทวนสภาวะทางสุขภาพของตนเอง ว่าพร้อมบริจาคโลหิตหรือไม่ และเพื่อความปลอดภัยของผู้บริจาคโลหิตเอง กับผู้รับโลหิตด้วย 2. เพื่อประหยัดเวลาในขั้นตอนการตอบแบบสอบถามที่หน่วยบริจาคโลหิต โดยหากท่านได้ทำแบบสอบถามมาก่อนล่วงหน้าแล้ว เมื่อมาถึงหน่วยบริจาคสามารถรับบริการในขั้นตอนต่อไปได้เลย 3. เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบจำนวนผู้ที่ต้องการจะมาบริจาคโลหิต และสามารถเตรียมการให้บริการได้อย่างครบถ้วนเรียบร้อย ขั้นตอนที่ 2 ชั่งน้ำหนักและวัดความดัน ขั้นตอนที่ 3 การ register ปริ้นใบนำทาง ให้ผู้บริจาคโลหิตยื่นบัตรประชาชนแก่เจ้าหน้าที่เพื่อปริ้นใบนำทาง ขั้นตอนที่ 4 การเจาะปลายนิ้วเพื่อตรวจความเข้มข้นเลือดและตรวจหมู่เลือด เมื่อตรวจความเข้มข้นเลือดผ่าน ท่านจึงจะสามารถเข้ารับบริการในขั้นตอนต่อไปได้ แต่หากความเข้มข้นเลือดไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว พร้อมจ่ายยาบำรุงเลือด ขั้นตอนที่ 5 สำหรับผู้บริจาครายใหม่ให้เข้าพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ ขั้นตอนที่ 6 การทำประวัติและออกบัตรประจำตัวผู้บริจาคโลหิต ขั้นตอนที่ 7 จุดรับบริจาคอวัยวะ หากท่านสนใจสามารถขอคำแนะนำและยื่นความประสงค์กับสมาชิกเหล่ากาชาดได้ ขั้นตอนที่ 8 คือการเข้ารับอุปกรณ์บริจาคโลหิต ประกอบไปด้วย ถุงเลือดที่มีหมายเลข unit number หลอดสำหรับเก็บตัวอย่างเลือด ใบนำทางที่มีหมายเลข unit number ตรงกัน และยาบำรุงเลือด โดยเจ้าหน้าที่จะทำการสแกนถุงและอุปกรณ์เพื่อเช็คความถูกต้องก่อนนำจ่ายให้ผู้บริจาคโลหิต ขั้นตอนที่ 9 คือการนั่งรอคิวบริจาคโลหิต และขั้นตอนที่ 10 คือการเข้ารับการเจาะเก็บโลหิตโดยเจ้าหน้าที่ และเมื่อเสร็จสิ้นการบริจาคโลหิต ให้นอนพักบนเตียงเป็นเวลาอย่างน้อย 5 นาที จากนั้นเจ้าหน้าที่จะปิดแผลด้วยพลาสเตอร์ หากรู้สึกมีอาการผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันที และเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการบริจาคโลหิต ท่านสามารถพักรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ทางหน่วยรับบริจาคโลหิตจัดเตรียมเอาไว้ให้ และหากไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ท่านก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยครับ ขอขอบคุณและขอเชิญชวนมาร่วมบริจาคโลหิตกับเราอย่างต่อเนื่องทุกๆ 3 เดือนด้วยนะครับ